เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ นี่สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ozone นะวันนี้ ผมจะมา บอก ข่าวเรื่องราวคร่าวๆนะครับ ตอนปีใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมว่า อธิบายว่าทำไมช่วงนี้ถึง ไม่ได้ลงคลิปนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยทำไมผมถึงไม่ได้ลงคลิปนะอย่างแรกนะครับผม คือที่ผมไม่ได้ลงคลิปก็คือผมกำลัง ฝึก ตัดต่อนะครับ ในคอมพิวเตอร์นะครับDaVinci Resolve นะครับผมอันนี้เลยตัวนี้ คือผมกำลังฝึกตัดต่ออยู่นะครับ ยังตัดต่อในคอมไม่ค่อยเป็นนะครับผม ผมก็เลยต้อง เรียนพื้นฐานคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้ตัดต่อวิดีโอให้คุณภาพมันดีขึ้น อย่างที่สองก็คือ <laughs> การบ้านนะครับ โอ้ my god การบ้านช่วงนี้เยอะมากนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้แบบอัดคลิปนะครับผม ก็ เข้าใจหน่อยนะครับ เข้าใจหน่อย และอย่างสุดท้ายนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ โชคดีและมีความสุข ในช่วงปีใหม่นี้นะครับผม เริ่มต้นปีใหม่ที่ดีนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ